เดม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 ดิมกลัวอะไรที่สุด
กลัวเหรอ
กูมึงอะ
กลัวแมว
ออมกลัวอะไรที่สุด
กลัว
เรียบร้อย
<laughs>
แฟนคลับ Official
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับทีคุงในเกม Minecraft ทุกคนซึ่งนี้ผมนั่งอยู่กันในเกมคำต้องห้ามดูตัวมือ อุ้ยเฮียอุ้ยทำไมตบดังจังวะ นั่นนะครับผมเดี๋ยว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  นี่ใครเนี่ยผม กูอยู่นี่ใครชื่ออะไรครับ
ผมทีคุงครับ
อ๋อทีคุงแล้ว แล้วกูใครวะเนี่ยเฮ้ยถอดหัวออก
อะไรครับ อ้าวอ้าวโอเค
ถอดหน้ากากครับอ่าพี่ดีแพ้มีสองคนนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมคำต้องห้ามนะครับซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเราก็มีออมสินพี่ดีมแล้วก็พี่สกายนะครับส่วนกรรมการของเราก็คือน้องแทน
พี่ทีอยู่ไหนอ่ะพี่ที
ยังไงยังไงยังไง
เตรียมมุกนี้นานมากเลยนะเตรียมนานมากเลย
ทืบแม่งเลยไหม
อ่ะ
เออนะครับผมซึ่งกรรมการก็เป็นแทนเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าใครได้ดูคลิปแรกเนี่ยก็จะรู้ว่ากติกาจะเป็นยังไงนะครับก็คือ
ถ้าเราใช้เวลาเล่นทั้งหมดสามเกม เกมละห้านาทีนะครับ ถ้าใครพูดคำหัวได้จะได้สีแดง ถ้าหมดเวลาแล้วใบ้คำไม่ได้จะได้สีเหลือง แต่ถ้าใบ้คำได้จะได้สีเขียวครับ
โอเคทุกคนนั้นเราไปดูเกมดีกว่าคนว่าจะสดขนาดไหนไปดูเลยสามสองหนึ่งไปโอเคทุกคนมาเริ่มเกมมาเลยจับเวลาปึ๊บโอเคจับเวลาแล้ว
ที
<laughs>
เฮ้ยอย่าบินดิ
ที
Hello
มึง มึงไปหมดแล้วอ่ะมึงตายแล้วอ่ะ
ใช่ มึงตายแล้ว
What <laughs>
<laughs>
รู้แล้ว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 
รู้รู้ว่าอะไรรู้ว่าอะไร
รู้แล้ว
อ่ะ
ออมรู้ยังออม
ตายมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
แต่พี่ทีตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่
ทีตายแล้วอ่ะลุกดิ
จริงปะเนี่ย
ลุก
จริง
จริง
ลุกมึงมึงตายตั้งแต่ต้นเกมแล้วเว้ย
โอเคจับเวลาแล้วเฮ้ยอย่าบินดิ Hello เอาจับเวลานี่คือกูโดนแล้วเนี่ย
มึง
จริงเหรอเนี่ยเอา ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรครับเนี่ยนอนนอน เอาตอนแรกนึกว่าแบบเออมึงตายแล้วคือแบบปั่นไอ้เหี้ย
ก็มึงดูป้ายคะแนนดิ
จริง
ได้แทน <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
อะไรวะเฮียไม่รู้จะแกล้งยังไงสองคนนี้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรดีวะเออ
กระตักกระตักกระตัก
อืม
เฮียเออเควินไม่น่าเลยเนาะดีเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ใช่ใช่
น้องรู้หมด
ไม่รู้จะถามอะไรวะเฮ้ย
เอา
ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะ
รอพี่ถามอยู่นะเนี่ย
มันแทนเองทุกคน
เออ
อืม
จำจำได้ไหมว่ารอบแรกที่เราเจอกันครั้งแรกอ่ะเราถ่ายซีรีส์อะไรถ่ายหนังเรื่องอะไร
งั้น เรื่องอินชวอน
ใช่เหรอ
แล้วใช่เหรอ
ครับ อย่า
อ๋ออ๋ออ๋อผมผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้ว
ไม่ไม่ไม่คนตายไม่มีสิทธิ์เล่นเงียบเงียบเงียบ
อ้าว เหี้ย
<laughs> ไปนั่งไปยืนข้างแทนหนุน
ไอไอซีรีส์นั้นไงออม
อุ้ย
ซีรีส์อะไรอ่ะ
จำได้ป่ะซีรีส์นั้นน่ะมันไม่ก่อนอีเทวอนอีก นึกนึกดีๆนึกนึก
ไม่มี
มันมันมีมันมีมันมี ใช่ไหมคุณสกายมันมี
ไม่แน่ใจอ่ะตอนนั้นเห็นคุยคุยกันอยู่แล้วมันมีอยู่อันหนึ่งอ่ะมัน
นึกออกยังนึกนึกออกไหม
มันเหมือนมันไม่ใช่ซีรีส์อ่ะมันมันไม่ใช่ซีรีส์
นึกออกไหมพอนึกออกไหม เฮ้ยคิดสิ
เออ
เธอต้องตอบมันเนี่ยต้องตอบอ่ะ
นึกออกไหมนึกออกไหม เฮ้ยคนตายไม่มีสิทธิ์พูดเงียบเงียบเงียบ
<laughs> แทน
เออใช่เควินเออ
โอ้โห กูเงียบก็ได้วะ
นึกออกยังเฮ้ยนึกดีๆนึกดีๆนึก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 ช่วยนึกหน่อยเฮ้ย
ก็นึกไม่ออก
อ่ะคุณสกายก็ได้
ครับ
<laughs>
ถามว่าอะไรอ่ะมันเป็นคำง่ายเหรอมันคำง่ายกูไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
อะไร คุณสกายเคยเลี้ยงหมาไหม
เคยเคยเคย
แล้วมันมันดื้อไหม
อ่านิดหน่อย
อ๋อแล้วตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย ตัวไหนดื้อสุด
เออเลี้ยงมา ตัวไหนดื้อสุดไม่มีนะมันไม่มีตัวไหนดื้อสุดมันดื้อพอๆกันหมด
แล้ว
อืม
ไม่มีเหรอ
อืม
แล้วกินข้าวยัง
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อ๋ออืม
กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลย
ชอบชอบไป ชอบไปทะเลไหม
ไปไปชอบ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 
รอแล้ว
ทะเลหมอกอะ
ทะเล น้ำน้ำทะเลสีอะไรสีอะไร
สีฟ้า
อ๋อโอเคไม่จะเล่นอะไร
ออม น้ำทะเลสีอะไร
สี ใส
ดีมน้ำทะเลสีอะไร
บู
เล่นเองแล้วกลัวไอ้เหี้ย เล่นเองแล้วกลัว
เอาไม่ได้จริงว่ะคนนี้ ไอ้เหี้ยเอ๋ย
อ่า เอานึกอะไรก็ได้ไอ้ ไปเอ้ยกูจะคิดอะไรก็
เออ ออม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 มึงรู้ป่าวว่าว่าทีมันมันบอกมันจะแกล้งมึงอ่ะ
อะไรอะฮะ อ๋อจริงเหรอ
เออรู้ป่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
โหยซื่อบื้อไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยดิออมโอ้โหนั่งเงียบเลยอ่ะโอ้โหของดีมโคตรคำโคตรง่ายดีมไม่พูดออกมาสักทีเนี่ย
ของพี่ก็คำโคตรง่าย
แทนใส่เสื้อสีอะไร แทนใส่เสื้อสีอะไรดีม
โอเคหมดเวลาแล้วครับผม
ตึง
เอ้ย
โอเค ออมคำของออมคำว่าอะไรครับ
รู้ละ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
มึงรู้ได้ไง
ใช่ปะ
พี่อ่ะ
ใช่ปะ
เดี๋ยว
ใช่ใช่ถูกต้องเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
มึงกด เอฟ ห้า เหรอ
ไม่ได้โกรธก็พี่ทีพูดว่ารู้แล้วรู้แล้ว
เอาก็กูตอบของกูไง
เราก็เลยเดาไงแล้วมันดูแบบ
เอ้ยเงียบไปเลยไอ้เจ้
ไม่รู้ว่าก็ไม่เดาไง
พี่ดิมครับคำว่าอะไรครับพี่
ของพี่ สีฟ้า
พี่
ผิด
ออกมาดู
เอ้าก็เห็นมันถามสีอะไรสีอะไรกูก็ไม่เห็นสีอะไรกูก็
ก็พี่อะไป
แล้วปั่นปั่นไม่ให้ดีมได้คะแนน
เดี๋ยวมาดูเลยพี่
คืออะไร
ปั่นแล้ว
เอาเดี๋ยวมาดูมาดู
ออกออกได้ใช่ไหม เควินโอ้โหแล้วมันตายก่อนแล้วอ่ะ
<laughs>
อ่า
เอาไงครับคุณสกาย
เออ
คำว่าอะไร
เอออ่ะ อ่า มาก
ผิดออกมาดู
อะไรอ่ะ
สอง อี พี ติดเลย
โอ้โหชาเขียว โอ้ มันไม่มีคนพูดถึงชาเขียวเอ้ยมีนี่หว่า
มีมี
ถามอยู่ดื้อไหม <laughs> อะไรดื้อที่สุดตัวอะไรดื้อที่สุด
เออ โอเคทุกคนถือว่าเกมแรกเนี่ยก็คือผมไม่ได้คะแนนคนเดียวนะผมโอเคดูเกมสองเลยครับผม มา
สามสองหนึ่งจับเวลาครับ
ออม ตอบหน่อยสิคุยกันหน่อย ตายแล้วเหรอ
อ๋อตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่ายสอง
บ่ายสองกี่นาที
ไม่รู้อะ
ทีตอนนี้กี่โมงแล้ว
ฮะถามแทนดู
อ่าดีมตอนนี้กี่โมงแล้ว
Ten o'clock
เทนโอ <laughs> เนี่ย
เฮ้ยคุณสกายลองถามแทนบ้างดิ
อืม ไม่เอาหรอก
เจ๊อึม
ทำไมอ่ะ
เจ๊อึมเจ๊อึม
เจ๊อึม
ออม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 
หืม
ระหว่างไก่กับไข่อะไรเกิดกันแล้วถ้าเกิดฉลามเกิดมามันจะตายไหม
ให้แทนถามไหมให้แทนถามไหม
อ่าเรียบร้อย
อะไรอ่ะ ถามเหรอ แทน อ๋อไม่น่าทำไมแต่แต่ละคนถึงว่าเออให้ให้ให้ถามแทนเออโอ้โห
ออม
ก็คิดว่าเป็นแบบถาม
หืม
ถามอีกรอบนะ
อืม
ระหว่างไก่กับไข่อะไรเกิดกันแล้วถ้าเกิดฉลามตายอ่ะฉลามจะตายท่าไหน
เน็ตเน็ตมันหลุดมานั่นน่ะไอ้เหี้ย
โอ้ตอบหน่อยก็ได้ ไม่เงี้ย
ครับผมดีมครับผมดีม
เอ่อ
ครับผมครับ
ไม่เข้าใจคำถาม
ทวนไหม
พ่อมึงพ่อมึงเป็นอันนั้นเหรออะไร
อ่า
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแล้วถ้าเกิดฉลามตายจะตายท่าไหน
ฟ้าใสเหรอ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแล้วถ้าฉลามตายตายท่าไหนอ่า
อืม
มันงงอะไรวะ
ถ้าตาย
ครับผม ครับผมครับผม
ตายถ้าตายอะ
ไอ้เจ๊อึมเอ้ย
โอ้ย
เอาเงียบกริบเลยมาถามคนเสื้อส้มไหม
เอางี้ ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยออมออมมันพูดไปแล้วเมื่อกี้
ฮะ
นี่ไง
ออมพูดไปแล้ว
อันนี้เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
ไปดูดูบนหัวมึงดิ
อ่า
อย่าออกแมพ
เฮีย
โดน
อ่ะ
โป๊ะ
ประเด็นคือคำว่าฮากูพูดหลายรอบแล้วนะเว้ย
ไม่มึงหึม
มึงหึม มึงฮอมึงแฮ่เฮียอะไรมึง
เอาอยู่คำว่าฮาน่าจะรู้สึก
อ่า
เฮ้ยเจ๊อึมเจ๊
จะ
ครับผมครับผมครับผมเงียบเงียบเงียบครับผมครับผมครับครับผม
อึมเจ๊อึมเจ๊เจ๊อึมพอละเจ๊อึมพอละเจ๊อึม
เท
ฮะ
<laughs>
<laughs>
สีฟ้ากับสีเหลืองชอบสีอะไร
Yellow พี่พูดอังกฤษได้ไหมพูดอังกฤษได้ไหม
ครับผม ได้
What's your name
เควิน
ออมชื่ออะไรเอาชื่อจริงชื่อจริง
อะไรตายแล้ว
ออมชื่อจริงชื่ออะไร
ตายแล้วไม่มีสิทธิ์พูด
ไม่ผมยังไม่ตาย
ไม่ก็หมายถึงออมตายแล้วไง
ไม่คือ คือคือคือทีถามดีว่าออมชื่อจริงชื่อว่า
ถามพี่อะว่าออม
อ๋
อะไร
ชื่อจริงชื่ออะไร
อ อ่าอืม
<laughs> อึม ชื่อจริง
ไม่รู้
ไปล้อน้องว่าเจ๊อึมเจ๊อึมเดี๋ยวเด็กก็มันก็ถามเราว่าคืออะไร
ครับผมครับผมครับครับครับอ่าอ่าขอโทษแล้วกันขอโทษแล้วกันอ่าขอโทษแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
อะไรวะเฮ้ยสองคนนี้อยู่นานยังวะ
แทนแทน แทน
ครับว่า
แทนคิดว่าพี่ดีมจะตายเร็วหรือตายช้า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
อ่าแทนโดนแทนโดนลดคะแนน
ฮะ
<laughs> กูว่ากูเนี่ยกูว่ากูกูเนี่ยโดนไอ้เหี้ยไม่ใช่ใครหรอก
อื้ออื้อ ไม่มีบล็อก
เชี่ยไม่กล้าเล่นว่ะครับ
ที เฮ้ย
<laughs>
ควายเอ้ย
เจ๊กหนอตาสี่
ฮะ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 อะไรนะฮะฮะ
อ่าครับครับขอโทษครับครับครับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เมื่อไหร่จะหมดเวลาเมื่อไหร่จะหมดเวลาอยากได้คะแนน
เออ จะเล่นมันยังไงวะเนี่ย
เออแล้ว แล้วแล้วดิมรู้ยังว่าว่าคำตัวเองคือคำอะไร
No
No
<laughs>
เออพี่ดีมก็คือพี่เนี่ยเป็นคนจีนใช่ไหมถูกปะ
No
จริงมึงคนจีนพี่มึงเป็นคนจีน
No No
พ่อภาษาจีน
อ่ารู้ละ
พ่อเป็นภาษาจีน
No
เฮ้ยแทนมันผิดกฎไหมอะพูดแต่ no อะ
ไม่ไม่ไม่มีกฎนั้น
Yes
yes yes no okay
Yes แอมรู้แล้ว
อามรู้แล้ว
เพราะว่าแทนตอนเนี้ยกำกำลังนั่งทำคำใหม่อยู่ว่า yes no yes no
เอาอะไรดีวะเฮ้ยพี่
ฮะ
เล่นตลกได้ไหม
No
สีเหลือง
No <laughs>
สีเหลือง
ฟันมึงไง
ขี้ต้องตบขี้ไง
ฟันมึงไง
ฟันมึงด้วยอ่ะพี่เฮีย
ฟันมึง
ได้ต่อยไหมสัตว์
อ่าครับผมครับผมครับผมขอโทษครับ
อ่ะด่ากันเฉยเลยเอา
เอ้ยมึงจะเอาไหมอ่ะมึงเอาไหม
เฮ้ยแรงไปอ่าหมดเวลาแล้ว
อะไรวะโคตรไวเลย
แพ้เดินถามเลยครับ
อ่าคำของพี่ทีคือคำว่าอะไรครับ
ครับผม ใช่ไหม
ถูกอีกเนี่ย
<laughs>
ใช่
ตอนเนี้ยคะแนนน้อยสุดคือกูเลยเนี่ย
อ่ะแล้วของพี่ดีมครับ
ใช่
no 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 no
เอ้าไม่ใช่เหรออะไรอ่ะ
ออกมาดูออกมาดูออกมาดู
เอามาดู
เจ๊เอ้าก็พูดไปแล้วนี่เจ๊อึ๋ม
เจ๊อึม ไม่พี่พูดอึม
ยังเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดแค่อึม
อ๋อ
ไอ้เหี้ยรอดรอดตัว โอเคทุกคนไปดูเกมที่สามเกมที่สามกันพี่ผมจะฆ่าพี่ให้ได้ผมบอกเลย
กูก็นึกว่าใช่
double kill
ครับผม
โอเคทุกคนมาเรามาเริ่มเกมที่สามทุกคน
แป๊บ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 เฮ้ยมันมีแมวอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
เริ่ม รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคจับเวลาทุกคนจับเวลาเลยนะไป
เอ้า
เดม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 ดิมกลัวอะไรที่สุด
กลัวเหรอ
กูมึงอะ
กลัวแมว
ออมกลัวอะไรที่สุด
กลัว
เรียบร้อย
เฮ้ย เหี้ยง่ายจัดเลย
ทีกลัวอะไรที่สุด
เอาแบบพี่เอาแบบพี่
กูงู
ทีไม่กลัวอะไรเลยอะ แทนกลัวอะไรที่สุด
กลัวพี่ทีไม่ตอบเลย
เออที
โอ
ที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 ชอบสัตว์อะไร
้
อ่า cat yes cat
มันรู้แล้วอ่ะ
คุณสกายถามอะไรเนี่ย
แล้วดีมโดนแล้ว
ฮะ
เออว่าเออว่า
อะไรวะ อะไรอ่ะ
คุณสกาย
โอ้สกาย <laughs> กูเรียก
อ่ะเอาแล้วคือทีแม่งพูดคำนี้โคตรยากเลยแล้วแม่งรู้แล้วอ่ะตอนกูจะไม่ถามอะไรที
อ่ะร้อย
อ้าว อ้าว
เย้
อ้าว
เย้ทำไมกูมัน
อ้าวอย่าบอกนะ
number one ขนาดนี้ โอเคทุกคนตอนนี้หยุดเวลาแล้วนะหยุดเวลาแล้วนะครับก็คือ
ถาม อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมไวจังอ่ะ
ถามถามเลย แมวถูกไหม โอ้ โอ้โห cat
เออ
cat cat อะ
อะไรวะ
ไปหาแล้ว
หลุดถาม
โอเคทุกคน นี่คือสกอร์นะครับก็คือคะแนนเยอะสุดเนี่ยน่าจะเป็นผมแล้วก็มาที่ออมกับพี่ดีมนะแล้วก็คุณสกายคนนี้มีคะแนนน้อยที่สุดนะครับผม ครั้งหน้าเนี่ยอยากให้ผมมาเล่นกับใครก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมไปจุ๊บไปแล้วมาบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย
ในค่ำคืนที่ร้องไห้เธอนั้นเองก็จำได้เพราะว่าในคืนนี้มันเป็นฉันเองที่ยังต้องร้องไห้เคยกอดเธอเอาไว้ในยามที่เธอนั้นต้องเสียใจแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีเธอที่เคียงข้างกายคิดถึงเธอเสมอ